ข่อยรู้อยู่ดอกว่าช่วงนี้เฮากับขาดสนซ้ำกันละอ้ายกัน แต่ว่าคือสิเอาไปจำแล้วเนาะหัวมันจำแล้วเนาะหัวมัน หัวมัน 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 บ่ได้บูลลี่นี่แม่กูสงสัยว่าแหวนหัวมันไปใส่ใส่ดิหัวเพชร
เอาไปจำ
เนี่ยบ่ได้บูลลี่นี่แม่กูสงสัยว่าแหวนหัวมันไปใส่ใส่ดิหัวเพชร
เอาไปจำ
เนี่ย
เอาไปจำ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 
ใครแน่แต่ไอ้เจเจนี่แล้วเนาะ สุดกะเนียบรองเท้ากะเนียบกางเกงกะเนียบ ตัวในเด้อหนวด มึงเนี่ย
มันต้องมี
ขนยุคข้อเง่าก็หมอยข่อยพูดได้เดี๋ยวนี้
นั่น เออสมหน้าสมตาให้เฮาหันละ
ไปเสียดใส่กระโบท้องมาลงคักเถอะนา
สิทธิ์อยู่ห้อง
ฮะ
สิทธิ์อยู่ห้องพักนี่ดิ
พ่อกระเป๋า
เออสมหน้าสมตาให้เฮาหันละ
ไปเสียดใส่กระโบท้องมาลงคักเถอะนา
สิทธิ์อยู่ห้อง
ฮะ
สิทธิ์อยู่ห้องพักนี่ดิ
พ่อกระเป๋า
เออสมหน้าสมตาให้เฮาหันละ
ไปเสียดใส่กระโบท้องมาลงคักเถอะนา
สิทธิ์อยู่ห้อง
ฮะ
สิทธิ์อยู่ห้องพักนี่ดิ
พ่อกระเป๋า